พามาชมงานข้าวหอมมะลิโลก อยู่ธวัชบุรีค่ะ อ่างเก็บน้ำธวัชบุรีค่ะ ว้าว พี่ๆทุกคนดูสิคะ ว้าว อันนี้คือ คนไถนาน่ะไหมคะ คาดนาน่ะไหม อันนี้เป็นควายเด้อค่ะเด้อ หรือว่ากระบือเด้อค่ะ พี่ๆทุกคน แต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป บัดนี้จากที่เฮาใช้ควายเด้อค่ะเด้อ กะสิมาใช้รถไถนาแทนเด้อค่ะเด้อ ก็จะเป็นงานข้าวหอมมะลิโลกนะคะ กำลังเตรียมงานค่ะ ว้าว ปีนี้จัดอยู่ที่อ่างเก็บน้ำธวัชบุรีนะคะ พี่ๆทุกคนเชิญมาเที่ยวได้นะคะ เชิญมาเที่ยวได้นะคะ กำลังเตรียมงานค่ะ ผู้คนเยอะแยะมากมายค่ะ มาเก็บภาพสวยๆ อ่างเก็บน้ำธวัชบุรีค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่ๆทุกคนมาเด้อนะ เห็นไหมคะ มาบรรจบอยู่ตรงนี้ค่ะ สวยไหมคะ